สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไพรวัลย์พูดแล้วถ้าวันหนึ่งไม่มีที่ไปจะผันตัวไปทำอะไร หลังจากที่ในโลกออนไลน์ได้แห่ติดแฮชแท็กไพรวัลย์ทำให้ล่าสุดทิดไพรวัลย์ประกาศยุติบทบาทร่วมจัดรายการนินทาประเทศไทยของน้าเน็กกลางรายการ ก่อนเดินออกจากรายการไปในทันทีจนเกิดดราม่าสนั่นรุมถล่ม จากนั้นทิดเอกหรือทิดไพรวัลย์ก็ได้ออกมาร่ายยาว ยิ่งทำให้ประเด็นร้อนแรงขึ้นไปอีก เช่นเดียวกับน้าเน็กที่ได้ออกมาเคลียร์สยบดราม่ารายการนินทาประเทศไทยและขอโทษทิดไพรวัลย์ และต่อมาทิดไพรวัลย์ก็ได้ออกมาโพสต์อีกว่า หากคนเลิกติดตามก็จะเตรียมกลับบ้านต่างจังหวัด รอเพียงแม่หายป่วยแล้วไปหาอะไรเล็กๆทำ วันหนึ่งแม้ต่อให้ผู้คนเลิกติดตาม และเลิกสนใจผมกันหมด ผมก็คิดว่านั่นก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดอะไร และมันสามารถเกิดขึ้นได้เป็นธรรมดา ผมจะยอมรับนะครับ และผมไม่เสียใจ ล่าสุด 30 มกราคม 65 ทิดไพรวัลย์ก็ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่า ถ้าไม่มีที่ไปขอสมัครเป็นเด็กวัดรับใช้พระอาจารย์นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ